มาเที่ยวเมืองแพร่ แวะมาไหว้พระธาตุช่อแฮกันนะครับ ตามตำนานเล่าว่า สร้างในสมัยพระมหาธรรมาราธิราช พระธาตุช่อแฮเป็นเจดีย์ที่ประดิษฐานพระเกศาธาตุและพระบรมสารีริกธาตุพระศอกซ้ายของพระพุทธเจ้า ปัจจุบันเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่พึ่งทางใจของพุทธศาสนิกชน เป็นสถานที่ที่สำคัญแก่การมาสักการะ เมื่อได้มาเยือนเมืองแพร่ครับ เป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดของผู้เกิดปีขาล สวยมากเลยครับ ศักดิ์สิทธิ์มากครับ แวะมากันนะครับ
100 บาทขึ้นไปวัดพระธาตุเจ้าแฮก็จะขอมอบหลวงพ่อทันใจ
มาขอพร แต่แดดร้อนมากเลยอะ
ด้านหลังเป็นองค์พระธาตุเจ้าแฮมอบให้สำหรับทุกท่านนะคะ
ด้านนอกนะฮะ แต่ทนได้ครับ เพราะพระธาตุสวยมาก
สนใจการของพระอุโบสถนั้นเปลี่ยนไปเนาะ
สวยเกินคำบรรยาย
คุณพี่ที่มาวัดพระธาตุเจ้าแฮบ่อยๆนะคะ ก็จะเห็นว่าเปลี่ยนไปเพราะว่ามีรูปเหมือนของพระครูบาศรีวิชัยตั้งไว้นะคะ
สวย
เนื่องจากว่าวันที่ 11 พระครูบาศรีวิชัยเป็นที่ตั้งใจจะชื่อนี้นะคะอธิษฐานจิตทำปัจจัยใส่ตู้แล้วก็เลือกนะคะว่าจะ
สวยมากๆ มาขอพรกันครับ โอ้ดูเจดีย์เป็นสีทองอร่ามเลยครับ
หรือว่าจะเลือกองค์พระครูบาศรีวิชัย
สวยจริงๆสวยไม่มีที่ติเลย